ยุทธวิธีส่งทางอากาศหรือการใช้หน่วยทหารพลร่ม นับเป็นยุทธวิธีที่มีการใช้กันอย่างแพร่หลายมาตั้งแต่ช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองจนถึงปัจจุบัน วันนี้เราจะไปดูเรื่องราวของทหารพลร่มหรือยุทธวิธีการส่งทางอากาศกันครับ ยุทธวิธีการส่งทางอากาศหรือการใช้หน่วยทหารพลร่มกระโดดร่มลงสู่ที่หมายเพื่อยึดที่หมายหรือเพื่อปฏิบัติภารกิจหลังแนวของข้าศึกนับเป็นยุทธวิธีที่พัฒนาและเริ่มใช้กันอย่างจริงจังในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแม้ก่อนหน้านี้จะมีการทดลองใช้กันมาบ้างแล้ว หน่วยทหารพลร่มที่มีชื่อเสียงจะถูกจัดให้เป็นหน่วยรบชั้นยอดเนื่องจากมีขีดความสามารถสูงปฏิบัติการรบได้ทุกสภาวะ ชาติต่างๆได้มีการนำหน่วยพลร่มมาใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองอย่างแพร่หลายเช่นกองพลส่งทางอากาศที่หนึ่งศูนย์หนึ่งและแปดสิบสอง กองพลส่งทางอากาศที่หนึ่งหรือกองพลผีแดง กองพลพลร่มยานเกราะที่หนึ่งแฮร์มานเกอริงของเยอรมันและกองพลส่งทางอากาศไทชินซูดันของญี่ปุ่นเป็นต้น อาจกล่าวได้ว่าเยอรมันนั้นเป็นกลุ่มประเทศแรกๆที่มีการนำหน่วยพลร่มมาใช้ในการรบอย่างประสบความสำเร็จตั้งแต่ช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่สอง หน่วยพลร่มของเยอรมันหรือฟาลเชียมเยเกอร์ ซึ่งแปลว่านักล่าจากท้องฟ้า ได้รับการยกย่องว่าเป็นหน่วยรบที่มีประสิทธิภาพสูงมากที่สุดหน่วยหนึ่งของเยอรมัน และอดอล์ฟฮิตเลอร์ผู้นำนาซีเยอรมันก็มีความประทับใจในความสามารถของทหารหน่วยพลร่มเป็นอย่างมาก หน่วยพลร่มนี้ขึ้นตรงกับกองทัพอากาศเยอรมันหรือลูฟวัฟเฟอร์ ซึ่งต่างจากกองทัพสหรัฐและอังกฤษที่หน่วยพลร่มจะขึ้นสายการบังคับบัญชากับกองทัพบกมากกว่า โดยหน่วยพลร่มหน่วยแรกของเยอรมันถูกก่อตั้งขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เป็นเวลาเกือบสองปีก่อนที่สงครามโลกครั้งที่สองจะอุบัติขึ้น เริ่มต้นจากการรวบรวมกองพันทหารพลร่มต่างๆมาเป็นกองพลปฏิบัติการทางอากาศที่เจ็ด กองพลนี้ประกอบด้วยกรมทหารพลร่มจำนวนสามกรม ต่อมาได้รับการปรับเป็นกองพลพลร่มที่หนึ่ง โดยมีผู้บัญชาการกองพลคนแรก คือพลอากาศตรีเคิร์ต ชตูเดน ซึ่งเป็นหนึ่งในขุนพลที่จอมพลอากาศแฮร์มานเกอริงผู้บัญชาการกองทัพอากาศเยอรมันไว้วางใจเป็นอย่างยิ่ง ความสามารถและความสำเร็จอันโดดเด่นของหน่วยพลร่มเยอรมันในช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่สองปรากฏต่อสายตาชาวโลกเมื่อเยอรมันส่งกำลังทหารเข้ายึดครองประเทศต่างๆในยุโรปเช่นเดนมาร์ก นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ โดยเฉพาะที่เดนมาร์กนั้นถือเป็นการปฏิบัติการรบครั้งแรกของหน่วยพลร่มเยอรมันซึ่งเปิดฉากขึ้นในวันที่ เก้า เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แต่ที่น่าทึ่งและกลายเป็นที่จับตามองของทั่วโลกคือการเข้าตีแนวต้านทานของกองทัพเบลเยียมที่ป้อมอีเบนอีเมล ได้อย่างรวดเร็วในรุ่งอรุณของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก ก้าร้อยสี่สิบ โดยทหารพลร่มจำนวน แปดสิบห้า นาย จากกองพันที่หนึ่งของกรมพลร่มที่หนึ่ง ใช้เครื่องร่อน สิบเอ็ด ลำ เป็นพาหนะ ล่อนลงบนหลังคาของที่หมาย จากนั้นก็ใช้ระเบิดแรงสูงทำลายป้อมทีละป้อม ความสำเร็จในการทำลายป้อมอีเบนอีเมล เป็นที่กล่าวขวัญกันไปทั่วว่า หน่วยทหารพลร่ม เป็นหน่วยทหารที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลกหน่วยหนึ่งในขณะนั้น การรบครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งของหน่วยพลร่มเยอรมัน คือการรบที่เกาะครีต ซึ่งเยอรมันใช้เครื่องบินลำเลียงจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบสาม ลำ เครื่องร่อน เจ็ดสิบสอง ลำ นำพลร่มเข้าสู่ที่หมายในครีต นอกจากเครื่องบินลำเลียงแล้ว ยังมีเครื่องบินทิ้งระเบิด สองร้อยยี่สิบแปด ลำ เครื่องบินดำทิ้งระเบิด สองร้อยสี่สิบห้า ลำ เครื่องบินขับไล่ สองร้อยสามสิบสาม ลำ และเครื่องบินตรวจการอีก ห้าสิบ ลำ รวมทั้งสิ้นกว่า เจ็ดร้อย ลำ เข้าร่วมในการรุกครั้งนี้ การยึดเกาะครีตเป็นการรุกที่ใช้กำลังพลร่มเป็นหัวหอก เปิดฉากขึ้นในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด โดยใช้กำลังพลของกองพลพลร่มที่ เจ็ด เป็นกำลังหลัก สนับสนุนโดยกรมทหารราบอีก สาม กรม นับเป็นการปฏิบัติการโดยใช้กำลังทหารพลร่มครั้งใหญ่ที่สุดของกองทัพเยอรมัน ทหารพลร่มเยอรมันกระโดดร่มลงจากเครื่องบินสู่เกาะครีตที่มีกำลังทหารสัมพันธมิตรมากกว่าทหารเยอรมันถึง สอง เท่า คือมีจำนวนถึง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นาย ประกอบด้วยทหารออสเตรเลีย หกพันสี่ร้อยห้าสิบ นาย ทหารนิวซีแลนด์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นาย ที่เพิ่งถอยทัพมาจากประเทศกรีซ และยังมีทหารกรีกอีกกว่า หนึ่งหมื่น นาย รวมทั้งทหารอังกฤษอีกจำนวนหนึ่ง ทหารนิวซีแลนด์นายหนึ่งกล่าวถึงการบุกของพลร่มเยอรมันในวันนั้นว่า ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเครื่องบินเยอรมัน บินลำต่อลำ เป็นแนวยาวจากขอบฟ้าหนึ่งไปยังอีกขอบฟ้าหนึ่ง เหมือนฝูงนกที่กำลังอพยพไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทหารเยอรมันจำนวนมากกระโดดร่มออกจากเครื่องและถูกทหารฝ่ายสัมพันธมิตรสังหารขณะที่ไม่มีทางต่อสู้ พลอากาศตรีอูเกนไมดัลผู้บังคับหน่วยพลร่มเยอรมันก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนลงถึงพื้น จนไม่สามารถบัญชาการรบได้ ทหารเยอรมันลงสู่พื้นทุกหนทุกแห่ง พวกเขาทำการรบกับทหารฝ่ายสัมพันธมิตรโดยปราศจากผู้นำ เนื่องจากผู้บังคับหน่วยเสียชีวิต บาดเจ็บ หรือพลัดหลงจากหน่วยของตน สนามบินที่เมาเมอร์ถูกทหารเยอรมันเข้ายึดอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้จากความกล้าหาญของนักบินประจำเครื่องบินแบบจุงเกอร์ เจ ยู ห้าสิบสอง จำนวนหนึ่ง ที่นำเครื่องบินฝ่ากระสุนปืนนานาชนิด ร่อนลงจอดฉุกเฉินบริเวณสนามบิน ก่อนที่พลร่มที่อยู่ในเครื่อง แต่ละลำจะกรูกันออกมาจากเครื่อง และกระจายกำลังกันเข้ายึดสนามบินได้ ในช่วงแรกของการรบ ทหารพลร่มเยอรมันไม่สามารถควบคุมพื้นที่ได้มากนัก จนกระทั่งกำลังสนับสนุนที่นำโดยกองพลภูเขาที่ ห้า เดินทางมาถึง ทำให้ฝ่ายเยอรมันเป็นฝ่ายได้เปรียบในการรบ การรบดำเนินไปอย่างนองเลือดเป็นเวลาถึง สิบ วัน จนทหารฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของพลตรีเบอร์นาร์ด ฟรายเบิร์ก ผู้บัญชาการของฝ่ายสัมพันธมิตร ยอมแพ้อย่างเด็ดขาดในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ส่วนทหารฝ่ายสัมพันธมิตรที่เหลือก็ล่าถอยจากเกาะครีตไปจนหมดสิ้น เยอรมันประสบชัยชนะในการรบที่เกาะครีตท่ามกลางความสูญเสียอย่างหนักของทั้งสองฝ่าย โดยฝ่ายสัมพันธมิตรเสียชีวิต หนึ่งพันแปดร้อย นาย ถูกจับเป็นเชลยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน นาย ทหารเรืออังกฤษเสียชีวิต หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด นาย บาดเจ็บอีก หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นาย มีทหารล่าถอยไปได้อย่างปลอดภัย หนึ่งหมื่นแปดพัน นาย ในขณะที่เยอรมันเสียทหารไปถึง สี่พัน นาย บาดเจ็บ สองพันห้าร้อย นาย กำลังพลที่สูญเสียไปเหล่านี้ ล้วนเป็นทหารพลร่มชั้นยอดที่ผ่านการฝึกมาอย่างดี และไม่สามารถทดแทนได้ในระยะเวลาอันจำกัด ความสูญเสียอันยิ่งใหญ่นี้ทำให้เยอรมันไม่เคยใช้หน่วยพลร่มเป็นหัวหอกในการรุกครั้งใหญ่อีกเลย ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ได้มีการวิเคราะห์ถึงการสูญเสียอย่างมากของทหารพลร่มในการรบที่เกาะครีต โดยพบว่าการใช้พลร่มเป็นกำลังรบหลักในการรุกนั้นจำเป็นจะต้องกระทำการด้วยความรวดเร็วฉับพลัน โดยที่ข้าศึกไม่รู้ตัวมาก่อน เนื่องจากการส่งทางอากาศขนาดใหญ่ มีความเสี่ยงต่อการสูญเสียเป็นอย่างมาก หากข้าศึกทราบล่วงหน้า เหตุการณ์เดียวกันนี้เกิดขึ้นกับฝ่ายสัมพันธมิตรในการส่งทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่ง นั่นคือยุทธการมาร์เก็ตการ์เด้นในประเทศเนเธอร์แลนด์ ช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งจบลงด้วยความสูญเสียของพลร่มฝ่ายสัมพันธมิตรเช่นเดียวกัน คราวนี้เรามาดูหน่วยพลร่มของสหรัฐอเมริกาและอังกฤษที่นอร์มังดีในวันดีเดย์กันบ้างครับ ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ใช้หน่วยพลร่มหรือที่ทางสหรัฐเรียกว่าหน่วยส่งทางอากาศในภาษาอังกฤษคือคำว่า Airborne ในการยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี ประเทศฝรั่งเศส ในวันที่ หก มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หรือที่รู้จักกันในวันดีเดย์ โดยจัดกำลังพลจากกองพลส่งทางอากาศที่ แปดสิบสอง และกองพลส่งทางอากาศที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ทำการกระโดดร่มลงหลังแนวของเยอรมัน เพื่อตัดเส้นทางการส่งกำลังเสริมของเยอรมันเข้าสู่พื้นที่ชายหาดที่มีการยกพลขึ้นบก ทหารพลร่มของสหรัฐอเมริกาจากกองพลส่งทางอากาศที่ แปดสิบสอง ได้กระโดดร่มลงในพื้นที่เหนือหาดยูท่า ส่วนทหารพลร่มสหรัฐจากกองพลส่งทางอากาศที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ลงสู่ที่หมายกระจัดกระจายไปทั่วทั้งพื้นที่เกือบ ยี่สิบ ตารางไมล์ เครื่องร่อนของกองพลส่งทางอากาศที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ระลอกที่สอง จำนวน ห้าสิบสอง ลำ เดินทางถึงที่หมายในเวลาประมาณตีสี่ มีเพียง หก ลำเท่านั้นที่ร่อนลงตรงที่หมาย กองพลส่งทางอากาศของสหรัฐอเมริกาทั้งสองกองพลมีบทบาทอย่างมากในการทำลายแนวหลังของเยอรมัน เช่น กำลังทหารพลร่มจากกรมทหารราบพลร่มที่ ห้าศูนย์หนึ่ง และ ห้าศูนย์หก ของกองพลส่งทางอากาศที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง สหรัฐ ได้เคลื่อนที่เข้าตีเมืองแซงโคเมดูมอง และเมืองคาเรนแทน เป็นลำดับ ทางกองทัพอังกฤษก็ได้ส่งทหารพลร่มจากกองพลส่งทางอากาศที่ หก กระโดดร่มลงทางตอนเหนือของหาดซอสในช่วงก่อนรุ่งอรุณของวันที่ หก มิถุนายนเช่นเดียวกัน จากนั้นพวกเขาก็เข้าทำลายป้อมปืนใหญ่ของเยอรมันที่เมืองแมวิล นับได้ว่าหน่วยพลร่มของสหรัฐอเมริกาและอังกฤษมีบทบาทอย่างมาก ในการสนับสนุนการยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดีในวันดีเดย์ นอกจากนี้ฝ่ายสัมพันธมิตรยังมีการใช้พลร่มในยุทธการมาร์เก็ตการ์เด้นซึ่งเป็นการส่งทางอากาศครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกองพลส่งทางอากาศที่หนึ่งหรือกองพลผีแดงของอังกฤษจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น นายได้กระโดดร่มลงเพื่อยึดสะพานอาร์นเฮมในประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่ยุทธการนี้ก็ประสบกับความล้มเหลวเนื่องจากกำลังรถถังที่จะลุกเข้าไปสมทบหน่วยพลร่มที่อยู่เข้าไปในแนวหลังของเยอรมันเคลื่อนที่ไปได้อย่างล่าช้าเนื่องจากเส้นทางที่คับแคบและวิสัยทัศน์ที่จำกัดประกอบกับทหารพลร่มของอังกฤษที่เมืองอาร์นเฮมต้องเผชิญหน้ากับหน่วยรบชั้นยอดของเยอรมันที่บังเอิญมาพักฟื้นเพื่อปรับกำลังนั่นก็คือกองพลยานเกราะ เอส เอส ที่ เก้า โฮเฮนสตาเฟน ทหารพลร่มอังกฤษซึ่งมีอาวุธเบาและขาดแคลนปืนใหญ่ต่อสู้รถถังจึงถูกรถถังและยานเกราะของหน่วยเยอรมันตอบโต้และบดขยี้อย่างรุนแรง จนกำลังพลของกองพลผีแดงต้องเสียชีวิตบาดเจ็บและตกเป็นเชลยเป็นจำนวนมากประมาณว่าทหารของกองพลผีแดงเสียชีวิตบาดเจ็บและถูกจับเป็นเชลยมากกว่า แปดพัน นายหนีเล็ดรอดกลับไปได้เพียง สองพัน นายเท่านั้น มาดูหน่วยพลร่มของญี่ปุ่นกันบ้างครับ กองทัพญี่ปุ่นก็มีการใช้หน่วยทหารพลร่มเข้าทำการรบด้วยเช่นเดียวกันแม้จะไม่แพร่หลายมากนักหน่วยพลร่มนี้มีชื่อในภาษาญี่ปุ่นว่าไทชินชูดัน มีสถานะเป็นหน่วยระดับกองพล มีที่ตั้งหน่วยอยู่ที่สนามบินคาราเซฮาราบนเกาะคิวชูประกอบด้วยกำลังพลทั้งหมดประมาณ ห้าพันห้าร้อย นายเข้าทำการรบครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง โดยทำการกระโดดร่มลงเข้ายึดที่หมายในเมืองปาเลมบังบนเกาะสุมาตราซึ่งขณะนั้นเป็นอาณานิคมของเนเธอร์แลนด์ในปัจจุบันคือประเทศอินโดนีเซีย โดยทหารพลร่มของกรมทหารพลร่มที่สองโดดร่มลงสู่ที่หมายและเข้ายึดตัวเมืองส่วนพลร่มของกรมทหารพลร่มที่หนึ่งเดินทางมาไม่ถึงที่หมายเนื่องจากเรือลำเลียงถูกไฟไหม้บริเวณเกาะไหหลำ ในช่วงปลายของสงครามทหารพลร่มของญี่ปุ่นส่วนใหญ่ถูกส่งไปทำการรบในฐานะทหารราบในสมรภูมิฟิลิปปินส์เนื่องจากความขาดแคลนเครื่องบินที่ใช้ในการส่งทางอากาศอีกทั้งท้องฟ้าก็ถูกครอบครองโดยเครื่องบินของฝ่ายสัมพันธมิตรนอกจากนี้ทหารพลร่มเหล่านี้ยังได้ทำการรบที่อ่าวเลเต และประจำการอยู่ที่นั่นจนสงครามสิ้นสุดลง จะเห็นได้ว่ายุทธวิธีส่งทางอากาศหรือพลร่มนั้นเป็นที่นิยมในสงครามโลกครั้งที่สองเป็นอย่างมาก แม้ทหารพลร่มจะสามารถกำชัยชนะได้เป็นส่วนใหญ่ แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าชัยชนะเหล่านั้นต้องแลกมาด้วยความสูญเสียอันใหญ่หลวงของกำลังพลชั้นยอด เพราะการใช้กำลังทหารพลร่มขนาดใหญ่เข้าทำการรบโดยการส่งทางอากาศนั้นมีปัจจัยแห่งความสำเร็จหลายอย่าง เช่น กำลังฝ่ายรุก กำลังฝ่ายข้าศึก ซึ่งต้องอาศัยข้อมูลทางด้านการข่าวที่แม่นยำ การวางแผนที่รัดกุม ตลอดจนปัจจัยดินฟ้าอากาศ ด้วยข้อจำกัดเหล่านี้ จึงแทบไม่เห็นการใช้หน่วยกำลังทหารพลร่มขนาดใหญ่ เป็นกำลังรบหลักในการรุก ดังเช่นในสงครามโลกครั้งที่สองอีกเลย นอกจากมีการใช้เป็นกำลังเสริม ซึ่งแม้จะเป็นกำลังเสริมก็ยังประสบกับความสูญเสียอย่างมาก เช่น การใช้พลร่มฝรั่งเศสจากกรมพลร่มที่หนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในสามกรมพลร่มของกองกำลังลีเจียนแนร์ อันลือชื่อของกองทัพฝรั่งเศส กระโดดร่มลงทำการรบกับเวียดนาม ในสงครามอินโดจีนครั้งแรกที่เดียนเบียนฟู ประเทศเวียดนาม ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ จนกระทั่งกรมพลร่มที่หนึ่งดังกล่าว ถูกทหารเวียดมินทำลายลงอย่างย่อยยับ และละลายไปทั้งกรม ด้วยเหตุผลของการสูญเสียอย่างหนักนี้เอง ที่ส่งผลให้การใช้หน่วยพลร่ม ถูกนำมาใช้เป็นหน่วยขนาดเล็กเสียเป็นส่วนใหญ่ เพื่อแทรกซึมทางอากาศเข้าสู่ดินแดนของข้าศึก ตลอดจนเพื่อการลาดตระเวนหาข่าว หรือเป็นผู้ตรวจการหน้าของปืนใหญ่เป็นต้น